ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โรงเรียนบ้านทุ่งดอน โรงเรียนบ้านทุ่งดอนตั้งอยู่เลขที่ 27/3 หมู่ที่ 1 ตำบลบางทอง อำเภอท้ายเหมือง จังหวัดพังงา โดยมีผู้อำนวยการโรงเรียนคือ นางสุวรรณา โลหกิจ โดยมีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ มีรายละเอียดดังนี้ วิสัยทัศน์โรงเรียนบ้านทุ่งดอน สถานศึกษามุ่งจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนเต็มศักยภาพ เป็นสถานศึกษาปลอดภัย มีระบบการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วมตามหลักธรรมาภิบาล สร้างครูมืออาชีพโดยใช้เทคโนโลยีอย่างสร้างสรรค์ ส่งเสริมทักษะอาชีพตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พันธกิจของโรงเรียน 1. พัฒนาคุณภาพผู้เรียนเต็มตามศักยภาพ 2. พัฒนาสถานศึกษาเป็นสถานศึกษาปลอดภัย 3. พัฒนาระบบบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วมทุกภาคส่วนตามหลักธรรมาภิบาล 4. พัฒนาครูให้เป็นมืออาชีพ โดยใช้เทคโนโลยีอย่างสร้างสรรค์ 5. ส่งเสริมทักษะอาชีพตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีเป้าประสงค์ในการบริหารจัดการสถานศึกษาดังนี้ กลยุทธ์การบริหารจัดการสถานศึกษามี 5 กลยุทธ์ ได้แก่ กลยุทธ์ที่ 1 ยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ทางการเรียนของผู้เรียน และส่งเสริมทักษะด้านดนตรีกีฬาศิลปะ โดยมีโครงการที่สอดคล้องกับกลยุทธ์จำนวน 5 โครงการ กลยุทธ์ที่ 2 ส่งเสริมพัฒนาให้เป็นสถานศึกษาปลอดภัย โดยมีโครงการที่สอดคล้องกับกลยุทธ์จำนวน 3 โครงการ กลยุทธ์ที่ 3 พัฒนาครูด้านการใช้เทคโนโลยีอย่างสร้างสรรค์ ในการจัดการเรียนการสอน โดยมีโครงการที่สอดคล้องกับกลยุทธ์จำนวน 3 โครงการ กลยุทธ์ที่ 4 บริหารจัดการโรงเรียนอย่างมีคุณภาพ ยึดหลักธรรมาภิบาล โดยมีโครงการที่สอดคล้องกับกลยุทธ์จำนวน 2 โครงการ กลยุทธ์ที่ 5 ส่งเสริมทักษะชีวิตและทักษะอาชีพตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีโครงการที่สอดคล้องกับกลยุทธ์จำนวน 3 โครงการ ในการบริหารสถานศึกษาได้มีการบริหารโรงเรียนขนาดเล็ก จากภาคีความร่วมมือ ภายใต้รูปแบบ Shark for 5S Model โดยมีผลการดำเนินงาน ดังนี้ โรงเรียนบ้านทุ่งดอนได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียนตามโครงการเกษตรอินทรีย์ในโรงเรียนประจำปี 2567 มีนักเรียนที่สอบวัดความสามารถด้านการอ่านออกเสียง ได้คะแนน 100 คะแนนเต็ม